โอเคมาแล้วครับ
สวัสดีครับท่าน รองประธานพรรคครองไทยและก็ เพื่อนเพื่อนสมาชิกที่ใจบุญทุกท่านนะครับรวมทั้ง ท่านธรรมาธิบาลจังหวัดภาคประชาชนใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้ ผมในนามของตัวแทน ของผู้มีจิตกุศลที่ดี และเป็นผู้เกษียณซึ่งมีจิต ที่จะบริการที่จะช่วยเหลือสังคม เมื่อมาเห็นสภาพของเด็กซึ่ง เป็นเยาวชนของชาติแล้วก็จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติที่ดีต่อไป มาเห็นแล้ว ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยเหลือคือปัจจัยของคนก็คือเรื่องที่อยู่ ใช่ไหมครับ
ใช่
เรื่องที่อยู่เป็นเรื่องสำคัญคือปัจจัยสี่ก็มีอาหารเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่ เด็กทั้งสองคนซึ่งเป็นเยาวชนที่เจริญเติบโตไปข้างหน้านั้นขาดทุกอย่างครับ เพราะนั้นอยากประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานต่างๆ ให้มาช่วยเหลือให้กรณีของเด็กทั้งสองคนในตรงนี้ เป็นกรณีศึกษาเพื่อเผยแพร่ไปยังส่วนต่างๆของประเทศไทยที่ยังขาดไม่เฉพาะเด็กสองคนนี้ แล้วก็ ทางคณะชมรมครูเกษียณที่ว่าเป็นสี่สาวห้าสาวนะครับก็สาวจริงๆเหรอครับนะ ผมไม่ใช่สาว <laughs> แต่เป็นบ่าวนะครับ ผมก็เป็นบ่าวในฐานะผู้ที่มาเห็นแล้วก็สงสารและได้ความร่วมมือร่วมใจจาก คุณครูออนนะครับ
ไหนคุณครูออนอยู่ไหนคุณครูออนโอ้
ครูบังออน
บางออนนะครูบางออน
คุณครูบังออนเป็นตัวประสานคุณครูไข่ คุณครูสนธยาคุณครูอะไรอีกครับ คุณครูจันทิมาคุณพ่อเตี้ยคุณครู สมยานะครับซึ่งเป็นพวกที่
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรู้สึก ยินดีและดีใจเป็นอย่างมากแทนเด็กๆสองคนนะคะ ซึ่งเป็น เด็กฝาแฝด
คุณแม่ถอยนิดนึง
ซึ่งอยู่ในชุมชนแห่งนี้นะคะ บ้านโนนสูงนะคะ ตำบลเป้าอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี เขา ตอนนี้เขาขาดแคลนผู้ดูแลในเบื้องต้นนะคะ คือพ่อแม่แยกทางกัน เราก็รู้ปัญหามาตลอด นะคะ แต่ว่าแต่ก่อนนั้นยังมีพ่อแม่ดูแล แต่ตอนนี้พ่อเขาได้ ถูกลงโทษนะคะ คือติดคุกแล้ว แม่ก็ไปมีสามีใหม่ เพราะฉะนั้นเด็กสองคนก็เลยอยู่ตามลำพัง แต่ละวันไปโรงเรียน เดินค่ะ ไม่มีจักรยานไม่มีพาหนะ บางวันไปโรงเรียนสายมากก็มี น้องเล็กขายของอยู่ข้างโรงเรียน
ระยะทางกี่กิโลคุณแม่
ระยะทางก็ประมาณ3เนาะ3 กิโลนะคะ
วันหนึ่ง6 กิโล
ค่ะ และทีนี้น้องเล็กก็จะ ดูแล ตลอด ให้ข้าว พูดมาแล้ว
คุณแม่อยากร้องไห้
คือก็เลยบางวันก็แวะทานข้าวด้วยก็ให้ข้าวนะคะ แล้วก็ทีนี้พอมาดูสภาพก็เลย วันนั้น เขาไม่มีรถกลับก็เลยน้องเล็ก มาส่งก็เลยติดรถมาดูเห็นสภาพแล้วก็แทบจะร้องไห้แล้วก็เลย ข่าวไปยังเพื่อนๆที่สนิทกันนะคะพอลงข่าวปั๊บ นะคะคุณพี่สมศักดิ์คองยุทธนะคะ โดยคุณแม่สนธยาคองยุทธบอกมาทันทีเลยว่า ให้ เร่งดำเนินการในส่วนที่ขาดแคลนนะคะแล้วก็มีเพื่อนภาวินีคง ช้างเผือกสุขนะคะ ก็เตรียมข้าวของทันทีเลยนะคะ ในปัจจัยพื้นฐานที่เขาขาดนะคะส่วน ถามเขาเขาบอกว่าเขาอยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาอยากได้แค นะคะสำหรับรองนอนนะคะเขากลัวงูกลัวอะไรนะคะ แล้วก็ ปัจจัยอื่นก็พิจารณา ตามมาค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ดีใจแทนเด็กๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะขอบคุณมากค่ะ
นอนตอนเย็นอีกแค่